มุก V4 ครับและนัน V22 ครับจากทีมฝันและไฟ วันนี้นะครับทั้งคู่เลือกเพลงรักสุดซึ้งของจอนนี่อันวาครับมาโชว์กับเพลงอยากให้รู้ว่ารักเธอครับ
ฮะ
เห็นแล้วปวดหัว
โอ้ย
ไม่เห็น
ขึ้นไม่ทันด้วย
โอ๊ย โอ๊ย
เออ
มีข้างหลังเลยอ่ะ
อายมากเลยอ่ะ
ห้องน้ำ
กางเกง
ไม่ต้องทำท่านี้
มันลุ้นค่ะมันลุ้น โอ้โห ตายตาย ไม่รู้ โอ้โห โอ้โหไม่กล้าถ่ายมือ จิ้นสุดเลย อยากดูอ่ะ เออ ดูละ
อารมณ์อะไรนั่น อารมณ์อะไรนั่น หาสองสาว คุณนัน
พี่นัน
คุณนัน อารมณ์อะไรนั่น อธิบายอารมณ์ของตนเอง เป็นภาษาต่างดาวก็ได้
ตกใจ MV อยู่ <laughs> เพิ่งเห็นว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
ใช่ไหม
คือ มัน ไม่คือรู้สึกว่า มั่นใจในตัวเองนะคะหมายถึงว่าแต่ มั่นใจในการแสดงออกสื่อสารของตัวเองแต่ไม่มั่นใจในเสียงเลยมันเลยเหมือนกับทุกครั้งที่โชว์เนี่ย เราจะเทตัวเองไปทางการเหมือนการส่งการสื่อสารมากกว่าแต่แบบ คือเสียงก็พยายามแล้วค่ะแต่ว่ามันก็เหมือนแบบมันอาจจะแบบ
เพลงนี้ใครเลือก
มันเลยค่ะชอบค่ะแต่ไม่คือ
ชอบแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะร้องหรือ
ตอนส่ง
ไม่มั่นใจในเสียงแปลว่าอะไร
คือหมายถึงแบบอย่างครูทักว่าเอ้ยมันท่อนนี้มันไม่ได้หรือท่อนนี้มันต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะพอเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันเกิดความแบบไม่แน่ใจ
เปลี่ยนนี้เพราะเราดีไซน์เองหรือเปล่า
คือตอนแรกดีไซน์อีกแบบหนึ่งค่ะแล้วเหมือนกับมันครูคอมเมนต์ว่ามันจะหลับอะค่ะเพราะว่ามันเหมือนกันเราทำเหมือนกัน improvise เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อคือมาเปลี่ยนตอนซ้อมใหญ่
ก็เลยให้เปลี่ยน ค่ะแล้วมันก็เลยเหมือนกับ ก็ไม่อยากใช้อันเดิมเพราะก็ไม่อยากให้คนดูง่วงอะค่ะคือเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เลยเปลี่ยนแล้วพอเราเปลี่ยนแล้วมันก็ เวลาซ้อมจะไม่ค่อยซ้อมท่อนร้องจะซ้อมไอ้ท่อนเปิดตัวเนี่ยแหละที่จะแบบว่ายังไงดีเงี้ยค่ะ
ท่อนฮุกเหรอ
อีฮู้ฮู้ฮ่าฮ่า <laughs> จะไม่มั่นใจ แต่ก็พอ อย่างอยู่บนเวทีก็ช่วงแบบกลางเพลงไปจนจบเลยก็รู้สึกอินกับมันมากขึ้นเพราะตอนแรกมันเหมือนแบบเราจะพะวงอยู่นิดนึง
แต่ยืนอยู่บนเวทีตอนนี้โอเคแล้ว
โอเคค่ะ
ใช่ไหมไม่ตื่นเต้นดูอาการแล้วไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไร
ค่ะไม่ตื่นเต้น
มุกล่ะ
ตื่นเต้น
ตื่น ไหมฮะตื่นเหรอคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ยิ้มด้วยเลยเนี่ยวันเดียวคุยกับเธอแล้วเธอต้องยิ้มด้วยเลย
ตอนแรก มันแบบ ตอนแรกหนูขึ้นหนูเข้าไม่ทันแล้วมัน
ไม่ต้องยิ้มพูดตก
ก็ตอนแรกหนูเข้าไม่ทัน
เขาไม่ทัน
แล้วก็หนูก็เลยแบบ มันก็เลยไม่ค่อยมีสมาธิแต่ว่าก็พอร้องไปเรื่อยๆก็พยายามแบบดึงสมาธิมาค่ะ
สำคัญมากนะสมาธิเนี่ยถึง ได้บอกว่าเวลา คุยอะไรเวลาพูดอะไรพี่ถึงได้ชอบแซวไงว่า เอ้ย ยิ้มสยามไม่ต้องทุกเรื่องบางทีเราก็ต้อง ตั้งสติไม่ให้กันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยอ่ะแหม อ้าว นันให้ตัวเองเท่าไหร่
ให้ซีค่ะ
ให้ C มุกให้ตัวเองเท่าไหร่
C ค่ะ
ฮะ
C ค่ะ
C ทั้งคู่เหรอ
โอ้ยพี่เบลจุดเนี่ย
แหมครูใหญ่ให้ B นันครูใหญ่ให้ B บวก
ค่ะ
ครูไว้จัดหนักให้ C
ค่ะ
ครูแดนซ์ให้ B บวก ครู acting ให้ B บวกพี่ให้ B นันได้ B บวก
ค่ะ
เฉลี่ย เฉลี่ย
กลัวความ
ของมุกครูใหญ่ให้ B บวก ครูไวซ์ให้ C ครูแดนซ์ให้ B ครู acting ให้ A พี่ดีให้ C บวก รวมแล้วได้ B นะ
เต็มเท่าไหร่นะ C ฮะ ให้เต็มเท่าไหร่ ให้ C ดีแล้วนึกว่าจะได้ C ได้
ก็ดี